สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับมาถึงช่วงของกระแส special หนึ่งประจำค่ำคืนวันอังคารนะครับพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนัดที่สองเฟเนบาเช่จากตุรกีจะเปิดบ้านเจอกับเฟเยนูร์ดจากเนเธอร์แลนด์นะครับนัดแรกเฟเยนูร์ดเปิดบ้านชนะมาก่อน สองหนึ่ง กุมความได้เปรียบนะครับเฟเนบาเช่เนี่ยลีกเปิดแล้วแต่ว่าได้พักมาเต็มๆเพื่อเอาง่ายๆว่าลีกเอื้อให้เล่นในเกมยุโรปเลยนะครับโจเซ่มูรินโญ่ก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างพวกมิลานสครินเนียเนลสันเซเมโดนะครับแกนกลางก็สุยันอัมราบัตเฟร็ดเซบาสเตียนซิแมนสกี้นะครับข้างหน้ายูเซฟเอนเนเซรีจอห์นดูรานเป็นตัวเลือกหมดเลยในขณะที่เฟเยนูร์ดนะครับเล่นเกมลีกนัดแรกของฤดูกาลวันเสาร์ในการเจอกับ เอ็น เอ ซี เบรดานะครับหรือเป็นฟานเพอร์ซี่ก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างซูโยชิวาตานาเบะปะกหลังตัวใหม่ชาวญี่ปุ่นอาเนลอาเมโฮซิตนะครับเกมรับตรงกลางควางอินบอมมิดฟิลด์ทีมชาติเกาหลีใต้ควินเตันทิมเบอร์ครับนัดที่แล้วก็ยิงประตูได้แล้วก็แนวรุกอานิสมูซาอายาเซอูเอดะกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นนะครับแน่นอนก่อนเกมเฟเนบาเช่เป็นต่อโดยเงื่อนไขเนี่ยเฟนูร์ดขอแค่ผลเสมอจะเข้ารอบเฟเนบาเช่ไม่มีทางเลือกนะครับต้องชนะชนะหนึ่งประตูต่อเวลาชนะมากกว่าหนึ่งก็แซงเข้ารอบพี่เจตมองว่าบอลคู่นี้บ้านใครบ้านมันนะครับแถมเฟเนบาเช่พักมาเต็มๆดูแล้วกระแสต่างประเทศไหลเฟเนบาเช่เอาคืนได้ครับจะเปิดบ้านเบียดหน้าอย่างน้อยหนึ่งประตูส่วนใครเข้ารอบไปลุ้นอีกทีนะครับให้เชียร์เฟเนบาเช่เป็นกระแส special หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของกระแสต่างประเทศนะครับสวัสดีครับ